สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม มาพบกับช่องบักหล่าลูกกกครับพี่น้องครับ รายงานสดครับพี่น้องครับ เวลาเที่ยงเที่ยง บีบแตร ผ่านศาลเจ้าปู่พอดีครับ ทางขอนแก่นพี่น้อง ต้องบีบแตรสัญญาณนี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนมิตรภาพพี่น้อง กำลังกลับครับผม ระยองครับ มีเป็นช่วงๆ ครับพี่น้องครับ แดดก็ได้ แต่ว่าหย่อมหม่องนี้ก็สีครึมๆ ครับ เนี่ยมีลงเม็ดแล้วพี่น้อง อยู่ทางไอ้หนองคายก็มีตกอยู่ครับ เป็นลงแบบปรอยๆ ครับ บ่ถึงกับว่าแฮง มื้อนี้วันที่ 18 ครับผม เดินทางกลับครับ ไปเข้าสู่โหมดการทำงานอีกคือเก่าพี่น้อง กลับสู่โหมดปกติแล้วครับ หลังจากที่เฮากลับมาพักผ่อนในช่วงเทศกาลเนาะพี่น้องเนาะ เทศกาลสงกรานต์ครับผม <coughs> ก่อนสิฮอดสงกรานต์ก็มีหนาวอยู่สองมื้อแล้วพี่น้อง โอ้ <laughs> หนาวเสยครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ปรับกล้องก่อนครับ รถมันเขย่า <laughs> รถกะขยับได้ครับผม บ่ติดพี่น้อง บ่ถึงกับว่าติดครับผม คันบ่ติดไฟแดงครับ <laughs> เออ เอาบรรยากาศขากลับ ช่วงกลับครับพี่น้องครับ มาให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้ก็ได้ เอ๊ะ เอาแล้วครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กแล้ว นานมาแล้วครับผม เนี่ย ชุ่มฉ่ำครับ แค่ในแต่ว่า <coughs> กำลังกะ คลุมถุงอย่างดีครับผม แล้วก็ลังก็บ่เปียกพี่น้อง เป็นลังพลาสติกครับ เอา สิตกฮอดไสเบิ่งกันครับ พอดีเลยครับผม ตกแฮงนิดหน่อยก็ได้เด้อ พอได้ล้างรถพี่น้องเลย เต็มเลยครับ ไอ้เดือนผู้รถบ่ได้ล้างอยู่พี่น้องเลย <laughs> มาครับ พาพี่น้องร่วมเดินทางกันครับผม กลับสู่โหมดการทำงาน กลับเข้าสู่ชีวิตนักล่าคากะ อีกเหมือนเดิมครับ ตกเป็นหย่อมเป็นหม่องเป็นหม่องพี่น้อง กำลังไหลมาครับ ชุ่มฉ่ำครับ ชุ่มฉ่ำ ตอนกลับครับผม เพราะว่านี่ โอ้ แดดเบิดมื้อ แต่กลางคืนมาบัดค่ำมาพัดลม ว่าสิตกก็บ่ตก เมื่อคืนนี่ก็ได้ ลมซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ไคแน่แต่ว่าเย็นดีอยู่ แต่ว่ายามเว็นนั่น โอ้ย อยู่ก็บ่ได้ครับผม สงกรานต์นี่ก็มันมีหม่องอยู่พี่น้อง คันหน้าหนาวไคแน่ครับ หน้าร้อนบ่ค่อยมักปานใดพี่น้อง มันอยู่ยากครับผม ไปไสก็ลำบากครับ คันหน้าหนาวนี่ โอ้ อยู่หม่องใดก็ได้ โอ้ ใส่เสื้อแขนยาวเนาะพี่น้องเนาะ หน้าร้อนนี่ห้วย ย่างไปไสก็เหงื่อออกแล้ว ใส่เสื้อหน่อยๆ เอา ไปโทรมา
บ่ได้ล่ะ
ขึ้นคอ
โบท็อกเริ่มต้น
ไปครับ พาพี่น้องเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนมิตรภาพครับผม มุ่งหน้าสู่โคราชครับ ขอนแก่นโคราชครับ
Phone disconnected.
ไปแล้วพี่น้อง บ้านไผ่เมืองพลไปแล้วครับผม สิได้แวะซื้ออันหม่ำอยู่พี่น้องเอ้ย หม่ำเมืองพลครับผม จักเส้นหนึ่ง จักเส้นสองเส้นครับ เป็นกับแกล้ม <laughs> เป็นกับข้าวพี่น้อง กับแกล้มเลยครับ เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆ พี่น้องครับ บ่ติดครับ มื้อนี้ก็มื้อวันที่ 18 แต่ว่าช่วงนี้บ่ติดนะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งกันไปครับ เพราะว่ามันอาจจะไปติดแถวๆ โคราชครับ นะ จะได้กัน ผู้ที่กำลังกลับก็เดินทางปลอดภัยนะพี่น้องเด้อครับผม ขับรถปลอดภัยครับผม ขับตามกฎจราจรครับผม ผู้ลางคนก็กำลังเมือก็มีครับผม เมือหลังสงกรานต์เนาะ เมือหลังสงกรานต์ก็ดีพี่น้อง รถบ่ติด บ่วุ่นวายครับผม เป็นหยังคือบ่วุ่นวาย เพราะว่ามันบ่ได้เสียเหล้า <laughs> กินอยู่ผู้เดียวก็ได้ เขย่าดีขนาด จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามให้แหน่ครับ ช่องบักหล่าลูกกกพี่น้องครับผม ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ครับผม ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามให้แหน่ครับผม แล้วก็กดไลค์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้บักหล่าลูกกก ในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง แค่นี้แต่ว่าถนนมันโล่งครับ รถมันบ่ติดพี่น้อง ขับไปเรื่อยๆ ครับผม ไปเรื่อยๆ ครับผม ผู้ใดฟ้าวก็แซงไปเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสิหลบซ้ายให้อยู่ดอก หาเทื่อก็อยากแซงเขาก็ต้องแช่ขวาพี่น้อง ขออภัยครับ แซงทางขวามันโล่งซะเหลือเกิน ก็อยากเหยียบให้มันทันเวลาครับ ผู้ใดเร็วกว่าก็ขออภัยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แซงไปก่อนเด้อ <laughs> ไปซะ อ้าว บางเทื่อบางทีเฮาแช่ขวาเฮิงก็คือบ่ดีพี่น้อง ต้องให้เพิ่นไปแหน่ ให้ผู้เพิ่นแบบว่าเพิ่นเร็วกว่าเฮาไปก่อนครับ น่าจะไฟแดงก็ตั้งนานครับผม เรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าปีนี้บางโรงงานเพิ่นก็หยุดหลายพี่น้อง อาจจะกลับก่อน กลับหลัง อาจจะบ่ทันเมือก็มี มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดโคราชครับ ว่าสิแซงก็บ่แซงหรอกครับ พอดี มื้อเมือนี่อากาศดีขนาดพี่น้อง โอ้ เอียงนะ เอียงสัตว์ ตกหลุมครับ <laughs> เอียง มื้อกลับนี่อากาศดีดีพี่น้อง ครับ ก็นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการเดินทางครับผม ขากลับในช่วงเทศกาลครับผม หลังจากเขาผ่านไอ้ช่วงสงกรานต์มาแล้วครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ